ในตอนนี้เราจะมาสร้างสัญลักษณ์บอกระดับความสูงของคานพื้นฐานราก ซึ่งมันมีวิธีการสร้างแบบเดียวกันนะครับ เราก็มาดูไปพร้อมๆกันได้เลยดับเบิลคลิกที่ Label Tool รูปแบบการสร้างเนี่ยให้เลือกเป็นรูปแบบ Elevation Label นะครับ เรามาเซตค่าตัวหนังสืออะไรให้เรียบร้อยตามที่เราต้องการ จากนั้นกดปิดไปมาเช็คที่ pointer อีกครั้ง ถ้ามันยังติดตรงนี้อยู่ เราก็เอาออก เพราะเราไม่ต้องการให้มีลูกศรชี้บอกกดปิดไป แล้วมาที่หัวข้อสุดท้ายครับ Symbol Label Custom Setting ตรง Reference Story เนี่ยให้เราเลือกรายงานระดับความสูงเป็นรูปแบบ Project Origin เพื่อให้รายงานระดับความสูงในการติดตั้งคานพื้นและฐานรากตามจริงนะ และตรง สอง ช่องนี้เนี่ยให้เราเลือกเป็น Core นะครับ เพื่อให้รายงานระดับความสูงในส่วนที่เป็นโครงสร้าง จากนั้นเนี่ยตรง parameter name มันจะให้กำหนดว่าเราจะมีตัวหนังสืออะไรนำหน้าระดับความสูงหรือไม่ เช่นระดับความสูงของคานเนี่ยก็คือ top of beam ผมอาจจะเอาเป็นตัวย่อ ที โอ บี ก็ได้ ผมก็พิมพ์ไปนะ ที โอ บี จากนั้นตรงส่วน bottom elevation of เนี่ยจะเป็นการรายงานตรงส่วนท้องคาน ผมอาจจะใช้ตัวย่อว่า bottom of beam ย่อง่ายๆว่า บี โอ บี แล้วกัน ผมก็พิมพ์ตรงช่องนี้ บี โอ บี แล้วเราก็มาที่หน้าถัดมานะครับ ตรงนี้จะเป็นการกำหนดจุดกำเนิดในการสร้างตัวรายงานนะครับ ผมกำหนดให้อยู่ตรงมุมซ้ายล่างก็แล้วกัน จากนั้นเลือก layer ให้กับมันนะครับ Symbol Structure General ผมกดโอเคนะครับ มาลองทดสอบสร้างรายงานระดับความสูงในการติดตั้งคานดูนะ ผมเริ่มจากคานตัวนี้ก่อน ผมก็เอาเมาส์มาวางจนคานกลายเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะ แล้วคลิกซ้าย นี่ครับก็จะรายงานว่า Top of Beam อยู่ระดับบวก ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ขณะ Bottom of Beam หรือระดับท้องคานอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะ มาที่คานตัวนี้ดูบ้างนะครับ เราก็เอาเมาส์มาวางจนเส้นขอบของคานกลายเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้ แล้วคลิกซ้ายได้เลยครับ ก็จะรายงานมาแล้ว ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะ ลองทดสอบดู นี่รายงานมาแล้ว ทำให้ครบทุกจุดเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วตรงไหนยังไม่เป็นระเบียบเราก็ค่อยๆจัดระเบียบมันนะ อย่างเช่น ตรงนี้เรารู้สึกว่าตัวหนังสือมันทับกับ บี ศูนย์ สาม นะ เราก็อาจจะ move ลงมาข้างล่าง Ctrl D นะครับ หลังจากเลือกแล้ว แล้วก็ move ลงมา สอง จุดนี้ก็เช่นเดียวกัน ผมรู้สึกว่ามันทับคานอยู่นะ ผมอาจจะ move ไปทางซ้าย Ctrl D แล้วเลื่อนไปทางซ้าย แบบนี้เป็นต้นนะครับ ไม่ให้ตัวสเปคบอกระดับติดตั้งเนี่ยมันทับคานนะ ก็หลังจากเราสร้างเสร็จเรียบร้อยนั้น เราก็ควรเซฟเป็น Favorite เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการตั้งค่าใหม่นะ ก็คลิกเลือกตัวสเปคบอกระดับติดตั้งคานนะ Ctrl T แล้วมาที่ Favorite เช่นเดิม ให้อยู่ในโฟลเดอร์ Structure เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด New Favorite ซะทำการตั้งชื่อผมก็ตั้งชื่อง่ายๆแหละ ศูนย์สอง Structure Beam Elevation กดโอเค ก็จะมาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็กดโอเคไปนะ คราวนี้ก็มาที่การสร้างตัวบอกระดับความสูงของพื้น slab ดูบ้างนะ มาที่ Label ทู เหมือนเดิมนะครับ หลักการตั้งค่าก็เหมือนตัวบอกระดับความสูงของคานเลย ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะครับ เรามาแก้ที่หัวข้อนี้ได้เลยนะ กลับมาหน้าแรก ผมอาจจะเปลี่ยนเป็น Top of Slab หรือ ที โอ เอส และตัวด้านล่างก็เป็น Bottom of Slab หรือ บี โอ เอส แก้แค่นี้แหละ แล้วผมก็กดโอเคไปนะ แล้วผมเอาเมาส์มาวางที่แผ่นพื้นที่ผมต้องการทราบระดับความสูงของโครงสร้างพื้นนะครับ จนเส้นขอบกลายเป็นสีน้ำเงิน คลิกซ้าย Top of Slab อยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดสี่ Bottom of Slab อยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ ลองพื้นตรงด้านล่างดูบ้างก็คลิกซ้ายไปเลย นี่ครับ ก็จะบอกเช่นเดียวกัน ท้ายก็คือตรงบริเวณนี้นะ คลิกซ้ายได้เลย นี่ครับ Top of Slab ศูนย์จุดสามห้า Bottom of Slab อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า แล้วเราก็เซฟเป็น Favorite เพื่อไว้ใช้งานในครั้งต่อไปเช่นเดียวกัน Ctrl T นะครับ มาที่ Favorite กด New Favorite เช่นเดิม แล้วก็ตั้งชื่อไปนะครับ ศูนย์สอง เอส ที Slab Elevation กดโอเคได้เลย ในการใช้งานข้างหน้าเราก็มาดับเบิลคลิก Favorite ที่เราเซฟค่าไว้ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาตั้งค่าใหม่นะครับ กดโอเคได้เลย คราวนี้สุดท้ายแล้วนะครับ เราก็มาสร้างสัญลักษณ์บอกระดับความสูงของฐานรากนะ แล้วก็มาที่แปลนฐานราก เรามาที่ Label ทู เหมือนเดิม เช่นเดิมครับ การตั้งค่าทุกอย่างเหมือนเดิมทุกประการ เรามาเปลี่ยนเพียงแค่ Parameter Name นะครับ Top of Footing ผมใช้ตัวย่อเป็น ที โอ เอฟ เป็นต้น และระดับความสูงท้องฐานรากเนี่ย ผมอาจจะใช้เป็น Bottom of Footing ก็คือ บี โอ เอฟ นะ จากนั้นก็เลือก layer ให้กับมันก็อยู่ layer เดิมแหละ กดโอเคได้เลย มาลองทดสอบกัน เอาเมาส์มาวางที่ฐานรากจนกลายเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะ คลิกซ้ายได้เลย นี่ครับ ก็จะบอกแล้วนะ Top of Footing อยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้า ขณะที่ Bottom of Footing หรือระดับท้องฐานรากอยู่ที่ลบ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็คลิกให้ครบทุกจุดเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย และก็เช่นเดิมเพื่อความไม่เสียเวลาในการตั้งค่า เราควรจะเซฟ Favorite เพื่อใช้ในงานในครั้งต่อไป Ctrl T แล้วมาที่ Favorite นะครับ กด New Favorite ไป ก็ตั้งชื่อง่าย ศูนย์สอง เอส ที Footing Elevation กดโอเคนะครับ นี่ครับ เราก็จะมีสัญลักษณ์สำหรับสเปคในงานวิศวกรรมโครงสร้างอยู่ สี่ ตัว เริ่มตั้งแต่ตัวสเปคบอกชื่อวัตถุนะครับ ใช้สำหรับคานเสาและก็ฐานราก แล้วก็ตัวบอกระดับของคาน ตัวบอกระดับ footing ตัวบอกระดับพื้น slab นะครับ ก็ครบหมดเรียบร้อยแล้วนะ ตัวบอกระดับของคาน ตัวบอกระดับพื้น slab และตัวบอกระดับ footing นะ